นั่นลุงชิดทิศลีคุณยายสำลีพี่เทิดน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอยผูกพันรักกันเหมือนดังญาติพี่น้องท้องเดียวกัน เจ็บป่วยไข้หนักเบากระดูกกระคอหัวไหล่ต่างช่วยแบ่งเบา สุขใกล้ชิดบ้านเรา
สวัสดีครับ ได้เวลาของอโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับเรามีนัดตรวจสุขภาพกันทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์
สองทุ่มสิบห้าทางททบห้าแห่งนี้นะครับผม
ฮะ ครับ ครับ ครับ
และนี่ครับ นะ
อะไรเนี่ยพี่
โอ้อยากใส่ตลอดเวลาดั้งโด่งมากเลย ปรากฏการณ์แห่งรอยยิ้มและความสุขครับกำลังจะกลับมาให้คนไทยทั้งประเทศได้อิ่มเอมหัวใจกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
บริษัทเวิร์คพอยท์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนนะครับร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับมอบของขวัญให้กับพี่น้องชาวไทยครับด้วยการจัดงาน International Street Show in Bangkok นะครับ
สองพันสิบ
สองพันสิบที่ไหนครับคุณหมอครับ
ครับ ที่สวนลุมพินีครับ
ถือว่าเป็นเทศกาลจัดการแสดงศิลปะริมถนนจากนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกไปได้ทั้งครอบครัว
ในเอเชียแปซิฟิก ครับ
ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับงานนี้เที่ยวฟรี
สำคัญมากๆฟรีตลอดงานนะครับ
เที่ยวฟรีนะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับคุณหมอครับ
ตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบสองธันวาคมนี้นะฮะ
ครับ
บ่ายสามถึงสามทุ่ม
อ้าววันนี้
แขกรับเชิญทั้งสามท่านของเราในวันนี้นะฮะคุณบุ๋มปนัดดานะครับคุณสมรักคำสิงห์แล้วก็คุณสุนารีราชสีมาครับ
มาเลยครับ
มาเลยครับ
สวัสดีครับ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  ก่อนอื่นนะครับเหตุการณ์ในบ้านเราที่ผ่านมามีทั้งน้ำท่วมแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมว่าสิ่งที่คนไทยมีนั่นก็คือเรื่องของน้ำใจคุณสุนารีที่โคราชเป็นไงบ้างครับ
โคราชตอนนี้น้ำลงแล้วค่ะ
น้ำลงแล้ว
ค่ะคือตอนนั้นนี่ช็อกกันไงโคราชไม่เคยน้ำท่วมขนาดนี้ใช่ไหมล่ะพี่ธง
ช็อก ครับ นี่ผมไม่เคยได้ฟังภาษาโคราชนานมากเลย ผมตกใจเลยเนี่ยนี่กับคนโคราชเด้อนี่
ค่ะ
เออบ้านอยู่แถลงเด้
ค่ะฉันฉันอยู่โนนไทยโนนไทย
เออนี่คุณคุณสุนารี นนทไทยท่วมไหมนานาท่วมไหม
ก็ก็บ้านฉันน่ะนิดหน่อยแต่ว่าก็อำเภอโนนไทย
ครับ ครับ
ก็พอสมควรแหละตะเคออกมาเนาะ
โอ้จระเข้ออกมาคุณสมรักนะครับ
จระเข้ออก
ครับผมเป็นทหารเรือ
โอ
โอ้กองทัพ้เรือเนี่ยพาล่องเรือยางเนี่ยล่องเจ้าพระยาไปมอบ
โอ้มอบของอ๋อ
ถึงบ้านเลย แล้วนอกนั้นวงการมวยนี่ก็จัดมวยด้วยนะ
จัดมวยช่วย
จัดมวยช่วย
อ่า
น้ำท่วมด้วย
อ่าคุณบุ๋มแล้วครับ
ของผมลงพื้นที่ค่ะ ก็ไปที่โคราชลงหลังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่
ไป อ่า
ค่ะ ตอนช่วงนั้นวันแรก
มหาราชเซนต์เมรี่นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นที่น้ำยังท่วมแรงๆกระแสน้ำเชี่ยวมากค่ะ
ครับ
แล้วก็เราเราต้องใช้เรือยางที่ติดมอเตอร์เข้าไปตามแต่ละพื้นที่เพราะว่าจะมีคนแก่แล้วก็คนพิการที่อยู่ตามบ้านก็กระโดดพอถึงหน้าบ้านกระโดดลงจากเรือ
ครับ ครับ
แล้วก็จมกันอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าเอาเอาอาหารไปให้
ฮะ โอ้โห
คือไม่นึกไม่ถึงว่าเราจะลอยสามารถลอยสูงเท่ากับสายไฟฟ้าได้อะ
อือหืออันตรายมากครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ตอนแรกๆที่มีบริจาคข้าวสารอาหารแห้งไป
ครับ
อันนั้นลำบากมากเพราะว่าไม่มีไฟที่จะหุงหาอาหาร
ครับ ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแจกผ้าห่มกันหนาวเมื่อวาน
นะครับผม ครับครับ
ค่ะ
ถามคุณหมอโอ๊ตครับหลังจากน้ำท่วมหน้าหนาวสิ่งที่ตามมามีโรคอะไรบ้างครับที่ต้องระวัง
ครับ โอ้มีโรคฉี่หนูอย่าง
อ่าอันนี้อาการที่สำแดงให้เห็นว่า
การก็จะมีไข้นะครับไข้ปวดน่องอาจจะมีปวดหัวมากปวดกระบอกตา
ไข้ อ้าวท่านที่อยู่ในน้ำนานๆนะฮะถ้าปวดน่องมากๆนะฮะแล้วมีไข้สูงปวดกระบอกตาท่านมีสิทธิ์จะเป็นโรคฉี่หนูแล้วก็ให้ระวังวิธีป้องกันนะคุณหมอ
เนี่ยนะฮะ ใช่ครับควรจะรีบไปตรวจ วิธีป้องกันเวลาจะลุยน้ำเราก็ใส่รองเท้าที่มันเป็นบูทยางใช่ไหมครับที่มันที่มันกันน้ำได้หรือไม่ก็ขึ้นที่สูงๆก็ได้ก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับอันนี้
หรือไม่ก็นั่งอยู่บนหลังคา เราต้องรู้ให้เท่าทันโรคภัยไข้เจ็บนะครับอ่าเชิญที่โพเดียมนะครับทั้งสามท่านครับ
เชิญเลยครับ
มีใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการไปหาหมออะไรบ้างไหมฮะ
ก็เคยตอนอายุยี่สิบห้าปีอะค่ะเบญจเพสตอนนั้นผ่าผ่าเนื้องอก
เป็นไรฮะ โอ้ผู้หญิงเนาะ
ที่ ที่รังไข่
รังไข่
ครับอันนี้เป็นเนื้องอกแบบไหนครับที่ไม่อันตรายใช่ไหมฮะ
ไม่อันตรายค่ะแต่ว่า
อ่าเป็นเนื้องอกธรรมดา
แต่มันเป็นก้อนใหญ่เลยนะคะก็ตัดออกไปเป็นรอบเดือนมันจะปวดท้องมากด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการก็จะให้เขาเหยียบ
มันเกิดขึ้นได้พี่
กดอะไรเงี้ยมาล้ม
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ไง
เข่าท่ออะไรเงี้ยพี่ธงค่ะ
รู้สึกพอกดแล้วมันสบายครับ
เหยียบกดสุดท้ายมันแตกค่ะหมอ
อ๋อ
มันแตกก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาล
ครับ
เป็นอย่างนั้นนะ
ในช่วงในช่วงที่ประจำเดือนมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาไปที่นี่ฮะ
รพสตน้ำจำ
รพสตทุกคนจะงงรพสตคืออะไรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าอนามัย
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้เขาปรับเปลี่ยนหมดแล้วคุณสมรัก
อันนี้ทำไม
ครับ
เขาจะไปที่ภาคเหนือนะครับไปที่จังหวัดลำปางกับเจ้า
แม่นแล้วเจ้า ครับ
รพสตน้ำจำอำเภองาวเจ้าไปดูครับที่นั่นเป็นยังไงและมีคำถามด้วยนะฮะดูให้ดีครับมีคำถามด้วยเชิญครับ
อำเภองาว
วันนี้เรามีนัดสุขภาพดีกันที่เมืองแห่งรถม้าเจ้าของฉายาลำปางหนาวมากที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำจำอำเภองาวจังหวัดลำปางกันเจ้า ตามไปดูกันสิครับว่าที่นี่เขาทำงานกันยังไงบ้าง แล้วนั่นทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
ตอนนี้กำลังทำโมเดลเต้านมเพื่อสอนวิธีการตรวจมะเร็งเต้านมและการให้นมบุตรอยู่จ้า
อ้าวแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนล่ะเนี่ย
เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ละเจ้า
อ๋อแบบนี้เองความคิดนี้เจ๋งไปเลยครับ แต่คำถามของเราไม่ได้อยู่ที่เต้านมเทียมนี่หรอกครับเราอยากให้คุณผู้ชมลองสังเกตสิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่ครับเป็นซองสีชมพูและทุกๆเดือนเจ้าหน้าที่รพสตน้ำจำก็จะเอาซองนี้ไปแจกให้ตามบ้านแต่ละหลังด้วย ว่าแต่ว่าซองนี้มีไว้เพื่อประโยชน์อะไรกันครับคุณผู้ชม
มีซองสีชมพูแจกให้เขาแจกไว้เพื่ออะไรนะครับ
ครับ
จากที่เห็นในวิทยาเมื่อสักครู่มีซองสีชมพูใช่ไหมฮะคำถามนะครับถามว่า ซองสีชมพูที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มีไว้เพื่อประโยชน์อะไร ข้อที่หนึ่งครับ
ข้อที่หนึ่ง
เป็นซองแจ้งผลการตรวจโรค
ข้อที่สอง
ข้อที่สองนะฮะเป็นการ์ดอวยพรวันเกิด
การ์ดอวยพรวันเกิดนะฮะ <laughs> ข้อที่สามอันนี้ฮะ
หรือจะเป็นข้อที่สามนะฮะเป็นซองผ้าป่าของรพสต
ข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกนะครับรับไปเลยครับเครื่องนวดหลังมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ก็ถ้าเกิดดูที่สมเหตุสมผลมากที่สุดคือซองผ้าป่าคงไม่ใช่จะแจกอะไรกับทุกเดือนรับรองคนคงไม่ไปที่โรงพยาบาลแน่นอนนะคะ
ครับ
อ่า
อ่าแบบ
อ่าซองพระป่าตัดทิ้งไป
น่าน่าจะตัดทิ้งอะค่ะ
แล้วอย่างอย่างวันเกิดอย่างวันเกิดตามบ้านนอกนี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะมา
ครับ
ทุกวันทุกเดือน
แจกโปสการ์ดหรือแจกหรือว่าเป็นการ์ดอวยพรหรือ
ใช่แล้วก็เขาใส่ไปเป็นถุงมันมันเหี้ยมเงี้ย ถุงมันเริ่มเหี้ยมอ่ะ
ถุงใหญ่เลยแล้วมีหลายซองด้วย
เออ ข้อข้อสามผ้าป่าก็น่าจะตัดไป วันเกิดก็น่าจะตัดไปเหลือมันเหลืออันหนึ่งอะไรนะ
แจ้งผลการตรวจโรค
อันเนี้ยใช่
ซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่แจ้งผลซะอย่างเดียวเพราะว่าคงไม่มีใครไปตรวจโรคทุกเดือนนะคะ
ฮะ
ฮะ
อาจจะเป็นการบอกว่าเอออย่าลืมมาตรวจสุขภาพนะหรือไม่ตอนนี้มีการอบรมอะไรในวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเดือนนี้มีอบรมพิเศษอะไรบ้าง
ถ้าถ้ามีถ้ามีอีกงองูผมตอบงองูเลย
ว่า
ไปแนะนำมาสถานที่เชิญชวนมาเนี่ย
เราเราคิดถึงใช่ไหม
ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์เหรอ
ไม่ใช่สัมพันธ์อะไร
อ๋อว่ามีอะไรมาเอาแล้วครับเหมือนว่าทั้งสามจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม
อ่า
ข้อหนึ่ง
ตอบว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งครับแจ้ง
แจ้งผล
แจ้งผลการ
ผลการ
การตรวจ
ตรวจโรค
ตรวจโรคเป็นคำตอบที่
โรคค่ะ สุดท้าย <laughs> ไม่คำตอบสุดท้าย
ถูกนะ
ผิดครับ โอ้โหไปดูคำเฉลยไหม
อย่าบอกนะว่าการ์ดวันเกิดอะ
ไปดูคำเฉลยดีกว่าครับ
ไปดูคำเฉลยฮะเชิญครับ
สำหรับนวัตกรรมการ์ดสุขสันต์วันสุขภาพดีนะครับเป็นกุศโลบายนะครับพวกเรารพสตน้ำจำเนี่ยทำขึ้นเพื่อไปอวยพรวันเกิดคนที่เกิดในเดือนนั้นๆนะครับเพื่อมาตรวจสุขภาพที่เรานะครับสำหรับผู้ชายเราจะตรวจแปดรายการนะครับผู้หญิงนี่เก้ารายการเพิ่มเรื่องของการตรวจมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกเข้าไปด้วยนะครับซึ่งการตรวจเนี่ยสุขภาพถ้าไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็จะเสียหลายหลายพันบาทนะครับมาตรวจกับเราที่ฟรีนะครับจากการดำเนินการมาหนึ่งปีเนี่ยพบว่าคนตำบลหลวงใต้มาตรวจสุขภาพกับเราเนี่ยครอบคลุมมากขึ้นนะครับอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งทำให้ชาวตำบลหลวงใต้มีสุขภาพดีมากขึ้นครับ
ไม่ได้อวยพรวันเกิดอย่างเดียว
อ่า
คือหนึ่งปีครบรอบวันเกิดจะรู้โอผ่านไปปีแล้วเหรอเนี่ยอ่ะปีนี้ก็ให้ไปตรวจสุขภาพซะโอ้โหผมว่าไม่เร็วนะครับ
จะได้ไป นะ จะได้ไปตรวจสุขภาพประจำปี
ดีมากเลยนะพูดถึงดี
เออดีมากๆเลย
ไม่ถ้าถ้าเราเห็นซองเดียวเนี่ยจะจะเป็นวันเกิดอยู่เมื่อกี้ตอนเขาภาพเขาใส่เป็นถุงมันเริ่มเริ่มเลย
เห็นเป็นถุงเออใส่เยอะมากอ่ะ
ก็ไม่รู้กี่ร้อยหลังคาเรือนครับ
หลายบ้านไงครับหลายบ้าน
หมู่บ้านเยอะมาก
เราเกิดทุกวันเลยเหรอ
มีคนเกิด ในเดือนนึงมีคนเกิดเยอะนะฮะในเดือนนึงมีคนเกิด
อ่าในเดือนหนึ่งต้องมีเยอะ
ไม่ผมว่าเขาเขาเขาใส่หลอกอ่ะเขาใส่
เยอะนะ
เขาใส่หลอกโอ้ตาดีกันไป
เออ อ้าวไม่ได้นะครับเครื่องนวดหลังไม่ได้นะครับข้อนี้ตอบผิดนะครับโอ้โห
ไม่ได้ครับ อ๋อ ตอบผิดอ่าว่าแล้วก็
แต่เรามีรางวัลปลอบใจ
มีรางวัลปลอบใจนะครับ
ครับ
คุณธงชัยประสงค์สันตินะครับ
อ้าว
คุณ สุนารีนะฮะ
ค่ะ
เออ
สมรักนะครับอาจจะงงๆว่ามันคืออะไร
แล้วคุณรู้ คุณรู้วันเกิดผมเลยโอ
เนี่ยแหละครับนี่การ์ดอวยพรวันเกิด
้ นี่วันวันที่เกิดวันที่สี่ธันวาคม
นะฮะ
เราต้องไปอำเภองาวเลยนะพี่นะ
ดีจังเลยนะฮะพอวันเกิดหนึ่งปีแล้วเราก็จะได้รู้ว่าต้องไปตรวจสุขภาพนะครับวันเกิดของคุณปีนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำจำร่วมกับเทศบาลตำบลหลวงใต้ขอมอบโอกาสพิเศษเพื่อเป็นวันของขวัญวันเกิดนะ
เดือนหนึ่งนี่นะเขาจะเช็คว่าใครเกิดบ้างมาในเดือนนี้แล้วเขาจะไปทีเดียวไง
อ่า แล้วก็แจกเลยใช่
ใช่ไหมแจกทีเดียวใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วพอเดือนต่อมาปุ๊บเขาก็เช็คว่ามีใครเกิดบ้าง
ใช่ อ่า
ก็ไป
เขา
ใช่
แจกอีก
ก็จะไปทีเดียวเลย
ก็ออกไปหน้าเดือนละ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งครั้งถูกครับ
พอเฉลยนี่อะไรมันก็ดูดีไปหมดนะคุณสมรัก
โอ้ยเหมือนมันมันฝันครับพอหวยออกแล้วแม่นเป๊ะเลย
อ้าว นะฮะเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่นะครับคุณหมอครับเดี๋ยวกลับมาครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับอโรคาตลาดนัดสุขภาพ
ครับ ตลาดนัดสุขภาพ
ผู้หญิงไม่สูบบุหรี่ เลิกบุหรี่โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ครั้งแรกที่ผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้นมีคอลลาเจนใหม่ซิรีน Intimate Wash Revitalizing ยาอมแก้ไอตราตะขาบห้าตัวอมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ
กลับเข้าสู่อโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับเราเข้าสู่คำถามข้อที่สอง
ครับ ข้อที่สองครับ
นะครับข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกนะครับรับไปนะครับเครื่องลดปวดเฉพาะที่มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมเราก็ยังอยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
คำถามของเรายังอยู่กันที่อำเภองาวจังหวัดลำปางครับ แต่ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเรากำลังจะพาไปสุขภาพดีกันที่วัดครับ และแล้วก็มาถึงกันแล้วครับ วัดปงคก วัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่นประจำจังหวัดลำปาง
ไปซื้อมาเฝ้าครับ
จะเอามาทำอะไรบอกไม่ได้เหรอครับ
บอกบ่ได้ครับ
ไม่ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับมีมาเป้าครับ
ตีเชือกเจ้า
และนี่แหละครับคำถามของเรา
มาทาจิมมาแบกจิมเร็วเร็ว
น่ารักนะพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะ
น่ารัก
ไปวัดเสร็จปุ๊บ
กำลังกาย
นะก็บอกกำลังกายแต่มีคุณลุงคุณป้านะฮะมันซื้อแล้วแบกไม้ไผ่ไปด้วยนะมะพร้าว
เออตรงนี้ไม้ไผ่แล้วเอาเชือกด้วยนะ
เออแล้วบอกมีมีเชือกด้วยค่ะ
เชือก
เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรยังไงครับคุณหมอครับคำถามครับเชิญครับ
คำถามนะครับที่วัดปงคกแห่งนี้นะฮะเจ้าอาวาสจะสนับสนุนให้ชาวบ้านออกกำลังกายกันที่นี่เขาก็ได้คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับลูกมะพร้าวกับเชือกนี่แหละฮะคำถามถามว่า
ครับ
ชมรมผู้สูงอายุตำบลหลวงใต้นำมะพร้าวและเชือกมาทำประโยชน์อะไรข้อที่หนึ่ง อุปกรณ์ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
อุปกรณ์ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
อาจะเอามาอาจจะเอามาใช้ทำเป็นกลไกอะไรสักอย่าง
ครับข้อที่สองครับ
นะฮะ ข้อที่สองอุปกรณ์นวดฝ่าเท้า
อ่าอันนี้เห็นบ่อยนะ
ข้อที่สามเป็นอุปกรณ์นวดหลัง
อุปกรณ์นวดหลัง คุณหมอสมรักครับแพทย์หญิงปนัดดา
มีลูกมะพร้าว
แล้วก็คุณพยาบาลสุนารี
มีไม้ไผ่
ลูกมะพร้าว
มีลูกมะพร้าวกับเชือกใช่ไหม
นี่
ไม้ไผ่เชือกใช่ไหม
ที่ว่า มีเชือกกับมะพร้าวเชือก
เชือกกับมะพร้าวเลยเฮ้ยเออเว้ย
ทำ ว่าบางทีเอาเชือกมาเอาลูกมะพร้าวมาตัดแล้วเอาร้อยเชือก
แล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบอ่ะ
ทำ ดึงเหยียบแล้วก็ดึงนี่ก็ได้เด็ก
ดึง
ดึงดึงดึง
ดึงดึง
ไม่ไม่
เราเราเคยเห็นนี่นะเด็กน้อยเอาทำเอา
ที่ที่เหยียบ
ใช่เดินอย่างเงี้ย
กะลา
อ่าเดิน
เดินเนี่ยเดิน
เดินอย่างเงี้ย
กระตุ้นฝ่าเท้า
ดึงมาเดินนี่ก็ เออนี่นี่
อุปกรณ์ อุปกรณ์เหลืองหลังทำไง
นวดหลังยังไงก็เอาลูก
อาจจะเอาลูก
เอาไอ้นี่มะพร้าวมานี่
ลูกดักไว้ตรงหลังแล้วให้เพื่อนดึงงี้
เอากระโหลกมันก็ได้
เอากระโหลกมะพร้าว
อะไรอย่างเงี้ย
เอาเชือกนี่ปุ๊บมายืดกล้ามเนื้อป้า
ได้นะ ใช่
บิดหน้าบิดหลังไง
ใช่ดึงดึงขึ้นดึงลงหรือ
อ๋อ
ถ้ามาถ้ามาเอามาขัดหลังก็
ออกอย่างนี้ก็ได้
มันมาผาปุ๊บก็ป้าปุ๊บ
อันนี้ใช่
ไม่ไม่ใช่ก็
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งไง
นี่ไงพี่เขากำลังจะบอกว่ามันไม่น่าจะเข้าท่าเพราะว่ามัน
อ๋อ อ๋อนี่
มันไม่ใช่ไง
ไอ้นวดหลังไม่เอาใช่ไหม
ไม่น่าใช่
ใช่ไหมมีมี
เรานำข้อแรกกันผิดไป
ตอนนี้ตอนนี้ที่ผมในใจผมก็คือไม่ข้อหนึ่งก็ข้อสองแต่ทิ้ง
อ่านวดหลังตัดทิ้งเหลือหนึ่งกับสอง
แล้วแล้วแล้วฝ่าเท้า
พอพอเห็นท่านวดหลังเมื่อสักครู่นี้หนูไม่เอา
ไม่ได้แน่ ใบหน่อยหนึ่งเป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับและถ้าผู้ชมดูปุ๊บเนี่ยสามารถดัดแปลงทำเล่นที่บ้านได้ด้วย
เนี่ยยืดกล้ามเนื้อทำได้หมดอ่ะ
อืม
เอ้า
เอา
เสียยี่ห้อสมรักเนี่ยถ้าผิดสองข้อ
ภาพที่เห็นนะครับชม